นะครับส่วนฟังก์ชันนี้สีเขียวนี่โตเร็ว กว่า นะครับ ก็ ถ้าเรามา สังเกตก็จะเห็นว่าเมื่อ n มีค่ามาก อันที่โตเร็วกว่าเนี่ย ถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็จะมีค่ามากกว่าอันที่โตช้ากว่า ในที่เราก็สรุปนะครับว่า10คูณ n โตช้ากว่า n กำลัง2ส่วนพัน ในเชิงของการวิเคราะห์ algorithm เราก็อยากได้ algorithm ที่โตช้านะครับ ผมลองนำเอาฟังก์ชันหลายๆอันนะครับมา พลอตกราฟ นะเริ่มแต่ n กำลัง n เลยนะครับโดยที่ n เราแทนปริมาณข้อมูลนะครับ n factorial 2กำลัง n n กำลัง3 n กำลัง2 n คูณกับ log n n เฉยๆแล้วก็ log n นะครับ ในที่นี้ก็เพื่อจะให้เห็นว่าอัตราการเติบโตของแต่ละฟังก์ชันพวกนี้นะครับซึ่งมักจะเป็นฟังก์ชันที่ ได้ผลจากการวิเคราะห์ algorithm ด้วยนะครับ มักจะตกอยู่ในรูปแบบฟังก์ชันเหล่านี้ จะพบว่าในกรณีนี้เนี่ยครับ เมื่อนำเอาทุกๆฟังก์ชันมาเปรียบเทียบด้วยกันนะครับฟังก์ชันที่เห็นเด่นชัดเลยว่าโตเร็วมากๆเลยนะครับก็คือ n กำลัง n นะฮะสีน้ำเงินเนี่ยนะครับมันโตเร็วซะจนตัวอื่นเนี่ยอยู่ข้างล่างหมดเลยครับ โตไม่ทันเขา ถ้าผมลองตัด n กำลัง n ทิ้งไปนะครับ นะเราจะเอากลุ่มนี้มาดูนะครับกลุ่มล่างเล็กเนี่ยมาดูนะครับปึ๊บเราจะได้อย่างนี้ ตัวถัดมาที่โตเร็วกว่าชาวบ้านเขาเนี่ยคือ n factorial เห็นไหมครับ เมื่อ n factorial เขาโตแล้วนะครับคนอื่นเทียบไม่ติดนะฮะอยู่ข้างล่างหมดเลย อีกละอยู่ข้างล่างนี่เพราะว่าสเกลตรงนี้มันใหญ่นะครับ อันนี้ช่องหนึ่งนี่ตั้ง10คูณ10ยกกำลัง11เลยนะฮะ ถ้าผมลงซูมบริเวณนี้ออกมาอีกนะครับ จะพบว่าตัวที่โตเร็วถัดมาก็คือ2กำลัง n นะสีเขียวนี่ นะครับตัวที่โตช้ามาหน่อยนึงแต่ก็ยังโผล่มาให้เห็นบ้างนะครับคือ n กำลัง3นะครับแต่ตัวหลังจากข้างล่างนี้ไปนี้ไม่แทบ ไม่เห็นนะครับเพราะมันน้อยโตช้ากว่ามากเลยเมื่อเทียบกับ2ตัวนี้ ถ้าซูมออกมานะก็จะเห็นว่าเห็นไหมฮะ n กำลัง3นี่จะโค้งมากกว่า n กำลัง2เยอะเลย นะครับ ส่วนตัวพวกนี้นี่ก็จะอยู่ข้างล่างแทบมองไม่เห็นอีกละ อันนี้พยายามแสดงให้เห็นนะครับว่าคำว่าโตเร็วโตช้าเนี่ยมันโตเร็วกว่ามากแค่ไหนนะครับแล้วก็โตช้ากว่ามากแค่ไหน มากขนาดที่ว่าเรานำมาเทียบกันนะครับด้วยปริมาณข้อมูลไม่มากนะครับเห็นไหมครับ อันนึงนี่จะ แซงหน้าอีกอันนึงไปอย่างมโหฬาร ถ้าผมซูมข้างล่างต่อนะครับ นะครับเห็นไหม n กำลังสองก็ยังโตเร็วกว่ามโหฬารอีกละ n log n n กับ log n นะครับ แล้วก็เป็นทำนองนี้ ต่อไปเรื่อยๆครับนะถ้า n log n นะเราจะเห็นว่า n log n นี่มีการโค้งนะครับ แต่ก็ยังสูสีนะครับ นะอันนี้คือเส้นตรงเลยนะครับอันนี้ฟังก์ชัน n นะจะเส้นตรง นะแต่แน่นอนครับ n log n ก็จะชนะแล้วก็จะชนะไปเรื่อยๆชนะหมายความว่าโตเร็วกว่าถ้าในเชิง algorithm หมายถึงกินเวลามากกว่านะครับ ในขณะที่ log n ก็จะเป็นฟังก์ชันที่สวยมากเลยโตช้ามาก จะโตไม่ช้าได้ยังไงนะครับถ้า log n ฐาน 10 ก็หมายความว่าเพิ่มข้อมูลเพิ่มขึ้น 10 เท่านะครับ ค่าของ log n เนี่ยจึงจะเพิ่มขึ้น 1 หน่วย นะครับเพราะฉะนั้นก็จะโตช้า เราก็หวังว่าเราอยากจะออกแบบอัลกอริทึม ที่มีประสิทธิภาพ ที่มีอัตราการเติบโต ของฟังก์ชันเวลาการทำงานกับปริมาณข้อมูลเนี่ยนะครับที่ช้าๆแน่นอนครับในที่นี้เนี่ยจากตัวอย่างเมื่อกี้นี้นะครับ เราชอบมากครับที่จะได้ log n นะฮะได้ n ก็ยังดี n log n ก็ยังยอมรับนะครับ นะ n กำลังสองก็ยัง พอทนได้นะครับ แต่ก็ทนได้ไม่ได้ก็ขึ้นกับปริมาณ n ด้วยนะครับ ถ้า n กำลัง3ไปเนี่ยนะครับ นะหรือ ไปจนถึง 2กำลัง n นี่รับไม่ได้แล้ว นะครับเพราะปริมาณข้อมูลนิดเดียวเนี่ยเขาจะโตมากๆในศาสตร์ทาง algorithm เนี่ยนะครับ จุดรับได้รับไม่ได้เนี่ยก็อยู่ตรงที่ว่าเป็น polynomial นะหรือว่าเป็น exponential นะครับในที่นี้เห็นไหมฮะ polynomial อยู่ข้างล่างนี่นะครับคือ n ยกกำลังอะไรบางอย่าง ส่วน exponential ก็คือค่าคงตัวอะไรบางอย่างยกกำลัง n พวกนี้ก็จะถือว่ามีอัตราการเติบโตที่ เร็วมาก ได้ประสิทธิภาพของ algorithm ที่ ไม่ดีเลย นะครับ เราก็หวังอยากจะได้เป็นแบบ polynomial นะครับแล้วถ้าเป็นไปได้ก็เป็น polynomial ต่ำๆหน่อย